ร้อนก็ร้อน ไหนบอกจะพามาอยู่บ้านใหม่ไง นี่อะไรอ่ะ
แม่อยู่นี่จ้า
ฮะ อย่าบอกนะว่า
เข้ามาเร็วๆลูก
บ้านของเราเหรอ
มาเข้ามาเร็วลูกมา
ร้อนก็ร้อน
โอ้ยบ่นอะไรนักหนาไปไปไปเข้าบ้าน
ฟ้าใส พี่หิวข้าวแล้วอ่ะ
หนูก็หิวเหมือนกันนี่พี่ด้า
อยากกินข้าวอ่ะทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรเลย อยากจะกินสเต็ก
หนูก็อยากกินอาหารเกาหลีอะแบบตอกปอกกี้อะไรแบบเนี้ย
แม่ แม่ทำอะไรอยู่อ่ะแม่
มาละจ้า
ไข่ลวกหรือเปล่าแม่ แล้วนี่แม่เอาน้ำมาทำไมหนูไม่อยากกินน้ำหนูอยากจะกินข้าว
น้ำที่ไหนมาแจกจานก่อน
ไข่ลวกมันไม่ได้กินในแก้วหรอแม่
มีแต่ไข่ต้มนี่แหละ
ฮะ ไข่ต้ม